อันก็วัดอันนี้น้องแว้งคือกัน
ครับ
น้องแว้งกับมันนี่ละผู้เทพกับเฮานี่ละ
ครับผม
ใส่กันเลยเขาโดนเขากันมาเรื่อย
เพิ่นเอาใส่กันเพิ่นว่า
ใส่กันเพราะว่าเพิ่น
คันตรงกันงวดใดก็งวดนั้นละเพิ่นว่า
เพิ่นก็มีตัว
พวกผมมาจากคุณครับ มาจากบ้านบงครับบงเหนือบ้าน
เดียว
มีแต่ล่างอย่างเดียวป๊
สูตรล่างสูตรล่างสูตรล่างครับ
คือส่วนบนก็มีต่างหากอันนี้ล่างเ
าด
ครับผมล่างครับ
ฮ็ดล่างให้เบิ่งซื่อ คำนวณซื่อ
ให้ปูจับคู่ที่แม่มันเนี่ย
ต่อไปสิเฮ็ดเป็นบ่พาด
ให้ เป็นเบิ้งแล้ว
เป็น
เออ
เป็นเบิ้งแล้ว
โอ้ยง่ายๆมึงบอกสอน
เฮ็ดให้แม่ซื้อแหน่
เบิ้งแล้ว
สอน
เบิ้งแล้วให้เป็นอยู่
สอนให้ง่ายๆเลยแต่ว่าตามความ
ครับผม
สอนให้
หมายมันนั่น
แนะนำ
ความหมายมาช้า เพราะว่ามันเข้า10งวดแล้ว
ครับผม
โอ
ครับผมแมน
มันแป้ลนั่นแล้วมันแปลอย่าง
มันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะปูเนาะ
แมน เริ่มอันตรายแล้วเริ่มอยากเปลี่ยน
เริ่มเปลี่ยนแล้ว
เป๊ะ
เริ่ม
แล้ว
แล้ว
จะเปลี่ยนแล้วจะเปลี่ยนหลายงวดแล้วได้แม่
แมน ตามแนมเบิ่งนี่
เขามา 10คน
โอ้ยอย่าเฝ้าไปเถอะให้จักหางวดเนาะ
<laughs>
ให้จักหางวดอาจารย์
มันก็บ่แน่
ครับผมก็ให้ปูจับคู่นะครับผมเนาะจาก3คู่2คู่ก็ว่าไปครับผม
บ่แน่คือกัน จับคู่ก็บ่ยากแหล้ว
ครับผม
แต่บ่ได้
ตัวผู้จับคู่ให้ถูกทุกงวดแม่นบ่คะ
บ่แล้ว
บ่
มันก็มีพลาดคือกันแนวมันแนวทาง
คิดแน่
อ๋อ
ซื่อเพราะ
ครับแนวทางใน
อ๋อ
มันบ่มัน
การรับชมเนาะครับเนาะ
เป็นแนวทางซื่อ
ครับผม
ตามทางเดินมันนะตามทางเดิน
ล่างนะครับผมสูตรปูสูตรล่าง
แม่น
ก็คือหาใส่กันเอาก็ได้แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
บ่ถานั่นเด้อ
ให้ปู ครับผมให้ปูเขียนให้เลย
95
95
0
หา
05
5
อยู่ท้ายบ่ค่ะ
15
เด่นหาหลักหน่วย
หาอยู่ท้ายเลยแม่นบ่ค่ะ
เด่นหาเนาะปูเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่ทันได้หาหลักเด้
แม่นปู
แต่ว่าจับคู่ซื่อ
อ๋อ อ๋อค่ะ
จับคู่ซื้อ
จับสูตรเด่นใส่ให้ซื่อ
ครับผม
แต่คือ
เอา3คู่แล้วพ่อปูมันต่อหลายคู่ดอก
มัน
FC เปลืองเงิน
ห่วย
ก็ตามมันนั่นก็เอา
<laughs> เปลืองเงินเอาหาหนึ่งมาปูนึกเอาหนึ่งหาเด่นเลย
เด่นให้แล้วก็เดี๋ยว ถ้าเขาเจ้าไปเทียบเนาะ
ครับผม
901
อ๋อ
แล้วก็ใส่5 6 7 เพื่อ
6 7 อ๋อติดเพื่อติดเอานะปูเนาะ
เพื่อไผมัก
แม่นเพื่อเขาเจ้านั่น
จับคู่เอา
เพื่อเขาเจ้ามีตัวอื่น
แมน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 ครับผม
คนมักบ่คือกัน ค่าดวงไผดวงมัน
สิมานำกันบ่ปู่901
มันก็บอกบ่ถือตอนนั้นเป็นตัวเด่นแต่ว่าอัน
เป็นตัวเด่น
สองส่วนมันก็บ่พลาดจักเที่ยเด้นี่ส่วนนี้ก็บ่พลาดส่วนนี้ก็บ่พลาดนะสูตรเด่นตัวเด่นนะใส่กันนะ
อ๋อครับ ครับผมครับ
อ๋อเด่นตัวเด่นบ่พลาด
เด่นกับเด่นจับคู่ใส่กันเอาอ๋อครับผมนี่เนาะครับเนาะ
ตัวใดเป็นตัวเด่นสุด
นะนี่ได้จับให้3คู่นี่
ตัวนี้ ตัวนี้9กับ5
อัน
อ๋อ
สูตร
โอ้เด่นเด่นสุดเด่น
เอา ของมันสินั่นบ่
ครับผม
มันแนวมื้อนี้มันหลายหลายนั่นก็บุญกุศลลังเที่ยวบอกแบบนี้ไปนำกัน10คนบอกเขาเจ้าไปซื้อ
ครับ
ผู้บ่ได้ก็มียังบ่ได้ยังให้นี่มันก็บุญบารมีที่เฮาสร้างนั่นล่ะเฮาอ่อน
แมนปูมักนะปูเนาะ แมนแมนปู
หัวตะกี้
พาเจแดงไปขอในสิมีบุญบ่
<laughs>
ตานั่นก็
ขอบุญมากินมาเฮ็ดมาสร้าง
เดี๋ยวเบิ่งนั่นไปยามนั้นก็สิเอาให้ดอกสิเอาให้จัก
ขอเบอร์โทรปูเลยด้วยเก็บไว้เนาะ
จัก สิลองเบิ่งจัก4-5งวดเด้อสิลองนะเพราะว่ามันถึงมันว่าโควิดสิล่ะอยู่นี่
ครับผมปู
ว่าโควิด
ปู่ก็เอาคนเดียวเอาสองสามคน
เอาคนเดียวล่ะตาม
คนเดียว
ค่ะ
โควิดน่ะนะ
ไปยากไม่ยากแม่โควิดแม่
โควิด
แมน
เอาไปเอา
เพราะว่ามันเคยเฮ็ดมาแล้ว
ไปยากไม่ยากเด้
มันขนาดบ่มีอันโรคมันหยังมันยังวุ่นวาย
ไก่บ่ปู่
แมนครับผมแมนอยู่
ไปเอาไก่บ่
ไปเอาไกลบ่คะ
เอาใส่ก็ได้เข้ามา
แต่พุ่ม
ปู่ก็บ่โควิดก็บ่เกี่ยวดอกปู่
มันบ่เกี่ยวกันเนอะ
แต่ว่าพุ่มดีได้แม่
ก็ไปคนเดียวแหม ก็เอาโควิดเนี่ยละยิ่งเอาปู
ภูมิเห็นนี่ภูมิไป
ว่า
ภูมิไปร่อง
ทั้งปูทั้งอาจารย์ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบ่ทันได้เฒ่าเนาะ
ภู มิไปร่องมาหลาย
ยังน้อยๆอยู่
กันแล้วมันภูมิใด
ครับผมปู่
คิวบ่คิวก็เบิ่งเห็นหลายหมองแล้วคือกันละ
แม่นแม่น
บ่อาจารย์น่ะมาโปรดภายคนช่วงนี้
แม่นครับ
คนบ่มีสิกินเด้ค่ะ ให้เขาเจ้าได้ตัดสินใจซื้อหน่อยๆ คือเลขไปเอานี่มันได้หน่อยโตเด้คือตัวเดียวเนาะ
สั่น แม่นก็ได้คู่เป็นคู่สั่นละอย่างนั้นก็
แม่นนั่นล่ะ
สั่นก็งวดหน้าเด้อ
มันหนาที่ปู่
ค่ะ
แม่นงวดหน้างวดนี้เอาสูตรไปก่อนเอาเลขติด
ให้ปู่ไปเอา
ครับผม
ไปก่อน
คนเดียวเนาะค่ะเนาะ
มันก็เอาผู้เดียว
แม่น
แล้วเฮามาถามเอาเนาะ
แล้วมันบ่ยากดอกมันบ่ได้นั่นเนาะเรียกอะเอามาก็สิติดป้ายขึ้นให้แล้วไหม
ครับผมปู่แม่นแม่น
ให้เฮามาให้เฮามา
แม่น จะมาเอาจะมาทายเอา
ให้เฮามาเอาตัวเลขโลด
ครับผมปู่
แม่เอาตัวเลขรถ
ถ้าไปนำกันกวนสมาธิ
จังสิบ่เดือดร้อน
แม่นครับ
ของวันหน้าโพดภาย
งวดอัน
ให้คนทั้งบ้านเนี่ยเขาเจ้าได้ตัดสินใจซื้อตัวเดียว
นั่นเขาเจ้ามาเอาขอเลขนะเขาเจ้าขอไปปล่อยอันทั้งอันน้องค่าย
ครับ
ไปบ้านมัน ได้270เอาให้เขาเจ้า
อ๋อ
โอ้
270
สามตัวตรงเลย
ตรงๆเลย
แล้วเอาแล้วก็บ่นั่นเด้บัด
โอ้มาสาเพิ่นเนาะ
ครับ
เอา
ท่านผู้ชม
แล้วก็เลยอัน ถ้าให้คนนี่มันบ่คิวบ่ก็เลยบ่ซื้อตัวตรง
ครับ
ก็ซื้อไว้หนีจากเขาเจ้านะ
ครับผม
ซื้อออกนะ เคยซื้อ
อวยจังได๋ปู่
072บ่
ก็
กลับไปก็มาอ่ะ
ไว้หนีนะนั่น
อ๋อ
702 0 0 2 7 2
อ๋อแมนแมน
อ๋อ
7 สิไว้หนีจาก70น่ะนะความหมายน่ะ
แมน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  แมนครับผมแมนอยู่
อ๋อ
แล้วเรียกมีแต่ตัวเดียวได้เรียกจะได้บ้างคนแม่นบ่เลย
สามบินสี่บินก็ตกตัวเดียวติ
มีตัวเดียวสิไว้หนีอ่ะถ้าถ่ายคนแล้ว
เลขเจ้า
อ๋อครับผมแมน
สิบ่ซื้อบ่เรียน ความหมายน่ะ
อ๋อ
ว่านี่ฮู้อยู่ว่า <laughs> บ่นั่นธรรมดาก็เฮ็ดหกกลับก็ได้บอกเขาเจ้าเอาไปปล่อยเฮ็ดหกกลับเด้อว่าซั่น270นั่น
แมน ครับผมอ้าวสามตัวตรงเลยเนาะ
อวยออกจากบุญไผบุญมันเนาะ
แม่นอวยออกจากผู้เอาละ
จากผู้เอา
ครับผม
อวยออกนี้แม่นก็เลยซื้อไว้
เสียดายเสียดายมาพอปู
จากนั้น
จ่าเพิ่นเนาะเนาะ
โอ้น่ะ
เสียดายครับแม่
เอาละ
ไปกันซ่า
สายังดีกว่าบ่มาเด้เฮา
ดีก็มาอยู่
ซ่าดีกว่าบ่มาเด้
ดีก็มาอยู่
เบิ่ง
เอา
เบิ่งบนเนาะ
งวดนี้ก็
ตา
บน
ขอให้
มหาตั้ง
ก่อนปู
จังๆ
โดน
เอางวดหน้าจังเอาเลขกันนั่นเนาะ
เดี๋ยวเบิ่ง สูต
เอาบนก่อน
ท่านผู้ชม
รบนบา
บนก่อนมื้อนี้
เพิ่นสิโผดภาย
ครับผม
อาจารย์เพิ่นสิโผดภายอยู่ดอก
ก็รอเบิ่งสูตรบน
วันนาควาย
สงสารคนที่บ่มีอยากมีกิน
ของปูเนาะครับผมเนาะ เพราะว่าหายล่างไปแล้วครับก็บน
งวดหน้าติ
ตัดสินใจซื้อถือบ่ถือหน่อยโตก็
ต่อมาเลยครับผม
นี่เลขกัน
ใกล้ก่อนเลขคำนวณอยู่
เลขคำนวณเรียนเนาะงวดก่อนเนี่ยเนาะนี่เด่นล่างนี่8กับ9ร่องนี่0กับ1มันนี่เลขงวดก่อนนี่เนี่ย
ครับผมปู อ๋อครับ ครับ
แล้วก็ นี่เลขบนนะ
ครับผม
เลขบน10บนนี่7 8 9แล้วก็อันนี้ก็เด่นบนล่างตัดใส่ก็เลยอัน
789 67
ก็เลยตัดออกเหลือ7ตัวเดียวนี่เพราะว่ามันชนกัน
ครับผม7ตัวเดียว
แล้วก็เลขล่างนี่ถ้าว่ามี4ตัวนี่อย่าเล่นบอกเขาเจ้านะ
1589
มันออก18มันอันนี้ก็1048เด้
ครับผม
คือ2ส่วนเอาส่วนได้ก็ได้
โอ้
เดี๋ยวงวดสิมีเบื้องล่างเด้อบัดพยายามเบื้องล่างล่าง4
โอ้
ครับผม
ตัวนี่ถ้าบ่มีก็จะ อย่าเล่นถ้ามีเล่นหนักๆนี่เห็นป่ะ
นี่บ่
อ๋อ
นี่งวดสิมาแม่น
อ๋อนี่ล่างแม่นบ่
หมดจะบ้านไอ้ปู
แม่ล่างอย่างเดียวนี่ล่างเห็นป่ะเนี่ย
ค่ะ 5060
69
50 69แล้วก็1 1 2 3 4นี่
อ๋อ 69 บ่โอ้ยตานี่คือเป็น60
กว่าสิถ้ามันได้คือมา10 15 16ล่ะคือ15ตัวเด่นล่ะก็หมายนะ
งวดนี้ที่ปู
15ตัวเด่น
แม่นนี่เพราะว่าถ้า
กับ50ตัวรองบ่
แม่นถ้าลองสวดอัน
15ตัวเด่น
บ่ตนจักสวนบ่แต่อันนี้มันคำไปแล้วสูตรนี้คำแล้ว มันมา40กว่างวดที่กันเนี่ย
อ๋อครับผม
คือได้ 15ตัวเดียวละเด่นนะ15 หา 1นี่ล่ะ
เด่น 15ตัวเดียวที่ปู
15 ตัวเดียว
แม่น
15 51
15ตัวเดียว
ถ้าคนเล่นหลายถ้ามันตนมัน16มันสิกินคนจะจ่อนี่เรียก
16 อ๋อื
อ ม
คือมันเขาเรียกสวนเฮานะเรียกกัน5
งวดนี้
6 7อะนะ
โอ้บ่แน่เด้
งวดนี้ที่ปูนี่
บ่แน่เด้
แม่นงวดสิมานี่ล่ะ
งวด15นี่
ถ้าสิกินคนก็สิมา16คือว่า
เด่นหาเด้
แม่น
นั่นน่ะ
อ๋อ
มันสิบ่ไปไกลเด้เรียกกันที่คำนวณหลายๆมันสิกินกันจ่อๆนี่
ค่ะ ค่ะ
ครับผมปู
ตามเบิ่งทางเดิน
ว่าเขาหมุนหนีหันหนีมันบ่แม่นบ่ค่ะ
มันก็เฮ็ดได้แนวหมู่นี่ก็
อ๋อ
แล้วแต่อัน
เขาหันหาหนีมันมาหกแท้นั่นจ้ะค่ะ
8กับ0ก็เด่น8กับ0
บนล่างปู
อันนี้ไปส่วนมากมันเป็นบน
ลางลาง
บนอ๋อ 880บน
เป็นบนตอน งวดก่อนนี่มันมาเก้ากับ1ตามมันลงรางงวดก่อนนอกนั้นไปบนวัดตามมันตกลงรางลงกันมัน
ค่ะ
อ๋อครับผม
แต่อันคือมันเป็นสูตรนั่น
เอางวดนี้ค่ะปู่
นี่หลัก10บนนี่มีสำเนียงนี่
มี9012
แม่นเป็นหลัก10บน
เดือนศูนย์เดือนศูนย์อันนี้แม่เดือนศูนย์มา
บนเลยบ่หลักสิบเลยเห็นบ่
แม่นเรียนศูนย์ล่ะ
บนเดือนศูนย์แม่นี่เด้ นี่เด้
9012
แล้วหลักหน่วยมี2 สูตรเด้อบัดนะ
สิบ หลักสิบ สิบบนอ๋อ
นี่หลักหน่วยมี2สูตร
ครับผม
หลักหนึ่งเนี่ยหลักหน่วยบนอย่างเดียว6 7 8 9อันนึงก็8
หลักหน่วย
9 0 1 2นี่เป็นหลักหน่วย
หลักหน่วย
แล้วก็มันซ้นกันนี่มี8กับ 9 8กับ 9ตรงกันคือเอา2ตัว
แมนเก้าตรงกันแมน ปู เอาเก้า
เอา9กับ8 ย่างเป็น
ศูนย์
อ๋อ
หลักหน่วยบน
08 09คนเหรอเนาะ
หาละสมันล่ะ
ฮะ
สองคู่เหรอแมนนี่เด็ดเด่นศูนย์แมนแมนนี่
ศูนย์บ่ ศูนย์บ่ เด่น
เด่น
นี่ก็
ศูนย์
ศูนย์
08 09 นั่นเหรอ
บ่มีสามบ่
บอกบ่มีสาม
แสดงว่าเสี่ยวสามใส่38 39
บ่เอาทานั่งเรียน2เลยเอา2ใส่ดีกว่า 2 8 2 9นี่เด้
สองใส่ 28 29
อันเขียนไว้
อ๋อ
เข้าๆบางเนี่ยนี่
อ๋อ
บน
นี่ได้แม่บน
0
บน
อ๋อ
0 8 0 9 1 8 1 9อัน1 8 1 9มันออกแล้วนะถ้ามา2 8 2 9ถ้าบ่มาแต่ว่าคือตัวเด่นมันคือ 08 08เนี่ย
อ๋อนี่ 08 09 18 19 28 29อ๋อบน
08 09
แม่น
18สิมาได้อีกบ่ ได้อีกเด้เนี่ย
นี่ล่างของปูนี่นะปู
แม่นเด็กลาง
อ๋อตัวล่างที่ว่าสูตรนี่59
โอ้
50 69 61
งวดก่อนบ่น่ะ
60 79 ว่านี่
บ่งวนน้ำเฮาล่ะ
70 91
แต่ประกอบซุมมันเด่นเฉย
ประกอบมาซื้อแม่คน
ประกอบลองเบิ่ง
นี่ล่าง
คือหาเก็ตเอานั่นไปประกอบที่เอา
อ๋อนี่นะ 9 0 อ๋อครับผมครับผม
901น่ะนะความหมายน่ะ 901 น่ะ แต่ว่าบ่ทันตัดนะประกอบเบิ่งประกอบไว้เบิ่งไว้ซื่อ
นี่นะครับเนาะมาตามนะครับผมเหล็กปูนะครับ
18 19ก็มีสิทธิ์เด้อค่ะนะแม่นบ่
มันก็มีอยู่แต่มันบ่เป็นตัวเด่นถ้ามานี่คือ
ศูนย์เลยค่ะแม่นบ่
เดี๋ ยวเรา
ปากกามันเนี่ย
ปากกามา
ปากกาอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ในกระเป๋า
ก็ตามมันนั่นก็ บน
บนที่ปู508
โอ
โอ้้
09แล้วก็28 29น่าแค่นี้มั้ง
บนซ้ำนี่ติ
เอาแค่นี้แล้วเนาะ
ไม่งั้นเที่ยวหลาย
ถือก็ถือบ่ถือก็บ่
บนแมนอยู่ปูแมนอยู่
มันนั่น
ถือละ
ถ้าหลายเปลี่ยนเงิน
แมนอยู่ปูหลายเปลืองเงินเนาะครับเนาะนี่ครับผมเลขบนปูเนาะครับเนาะหลังจากให้เลขล่างไปแล้วครับ
เนาะ
แต่ตัว 08 09กลับได้แต่ว่า28 29บ่ต้องกลับ
อ๋ออันนี้
โอ้ค่ะ
ว่ามัน
ห้ามกลับเนาะครับเนาะ
กลับไว้จักหน่อย
อันนี้ห้ามกลับจะเรียก08 09กลับได้
กลับกันจักหน่อยแต่ตัวนี่ตัวตรงมันน่ะ
อ๋อนี่แม่
หึ
ตรงกับปูใช่บ้านนี่ 228ตรงกันเลยตัวนี้
แม่น
เพิ่นก็สูตรคือกันมันสูตรถ้าไทยให้เลขสูตรมันสิมีตัวนี้แหละ
แม่นบ่ อ๋อครับผม
28 29 ตัวเด่นก็คือ 08 09เนาะ
นี่นะครับเนาะ มาตามนะครับผมแมน08 09
ตัวหนึ่งนี่บ่เด่นเลยแม่นบ่ค่ะ
กับปู 56 กะ สูตรนี้นี่สูตรอันง่ายๆนี่ สูตรนี้ถ้าเรียนเรียกเขายาวเด้สูตรของเพิ่นก็ได้ 5 6 7นี่ติดยาวอยู่
ครับผม
567เขายาว
คือไปนาใดมันสิฮู้บ่ได้สูตรใดสูตรใด
อ๋อ ครับผมปูครับ
สูตรเดียวก็พอสีตัว567เนาะ
ครับ
5 6 7ก็เรา3เด้เขาจะเอาบวก3 แต้มเอาลัก
พ่อสี กับปู56อันเดียวกันเลย
หลักหน่วย
แมน567
หลักหน่วยบนบวก3เนี่ยมันก็นั่นไปเลยเขาจะสิง่ายๆเฮ็ด
แมนแมนแมน แมน
แต่สูตรมันแก่ไง
คือปู56นะรักในบทบวก
แต่
บ่
3แมน
นั่นละเพิ่นเอานั่น 1 3
ได้ 567 แมนแมนแมน
อ๋อ
ตัวนี้ตาแง้มมาซื้อตามันนั่นเขาก็ต้องมาหลายสูตรเอาหลายสูตรใส่
ครับผมใส่กันเนาะปูเนาะ
567 แต่ว่าตัวนี้บ่มี 567
หลายสูตรทรงกันหลายสูตรใส่กัน
นั่น ตอนนี้อันสูตร4กับ5ก็เก่งดิล่างอันนี้ก็บนล่าง5กับ6ก็เลย
อ๋อ จับ
เรียกมันเดินอยู่5กับ6 ก็เรียก
จับเป็นหาจับเรื่องจับ
ก็เลยจับหาเอาใส่ล่างตัวเดียวเด่นตัวล่างนะหาเนี่ย
อ๋ออันนี้ อ๋อหาลางเด่นลางเลย
บักหามันส่วนหลังก็เลยเพียงกันไว้
ได้ไหม ลางบ่ ลางไทยแล้ว
ล่าง อืม
มันไทยรอบสองนะครับเนาะลางครับผมนี่
ล่างรอบสองให้เพิ่นเบิ่ง
ลางก็มี
เพื่อผู้บ่เห็น
950 515แล้วก็มีเด่นนะครับเนาะ
อืม
เด่นเด่นศูนย์เด่น9 0 1ล่องล่างเด่น9 0 1
เอาสองสูตรใส่กันรวด
อ๋อสองสูตรใส่กันเนาะครับเนาะ
มีสองสูตรล่างนะ
มันเข้าได้เบิดทั้งสองสูตร
จับคู่ก็จับมี 95 05 15ครับผม บนเนาะครับเนาะบนก็มี
08
508
09
09 28 29 28 29ปูว่าหามกลับนะปูเนาะ
อ๋อ
แต่ว่า08
แม่น
09นี่กลับได้ครับผมเนี่ยครับ
รัดไว้น้อย
บน
ถ้าตัว
เนาะครับเนาะ
อันนี้บนเนาะ
เต็มมันก็คือ18 19เลยนะ
ครับผม
แต่ผู้รัดไปตามมัน
คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเนาะ
รัดไว้ 18 19 ก็ดีเด้นะเนาะ
สวัสดีครับผม
งานแต่ผู้รัดไว้นะ
เนาะค่ะ
เจอคลิปหน้าแล้วครับผม
รัดไว้ 18 19ละปูเนาะ
มันสิรัดตัว
ผู้ใดมักหนึ่งข้างบนนะแต่ว่าบ่มีสามเนาะแถวนี้เนาะ
เลข
หนึ่ง
บ่มีดิ
บ่มีสามบ่ค่ะ
แม่นถ้าสามมากก็สิเบือนมาลางได้อยู่ มันไปเรียกกัน เลขสามเพิ่นอะไรจังซี่เลขสามนะ
ค่ะ
เลขสามอันที่อัน
เปิดคลิปด้วยเหรอ
สามบ่มีเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันงวดหน้า
ทวนอีกครั้งนะคะสำหรับเลขบนนะคะ508 09 28 29นะคะ28 29นี่ปู่บอกไม่ต้องกลับนะคะอันนี้มีแต่บนเนาะ สำหรับแนวทางนะคะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะโปรดพิจารณาดูนะคะ เนาะท่านผู้ชมก็เข้ามาตลอดนะคะส่วนมากไม่เคยผิดนะคะงวดหน้าตามนะคะปู่จะไปขอเจ้าที่เจ้าภูมินะคะซึ่งได้มาตลอดเข้ามาตลอดนะคะปู่ค่อนข้างมีเซนส์นะคะท่านผู้ชม เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะใครที่สนใจกระจับเงินกระจับทองครีมหน้าขาวใสฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แอดไลน์มาสอบถามได้นะคะที่เบอร์ 0637371166 ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมร่ำๆรวยๆนะคะถูกหวยไปด้วยกันอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะโควิดก็เยอะเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ